ปัดเลย
แม่มีขยอกขยอกด้วย
เราโอ้โหมาก นี่
แว่นไม่เอาได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
มันหนักแว่น เช็คสาย
ตั้งตัวตรงๆนะ
เฮ้ยอย่าลากอย่าลากทางนู้นเยอะไปมาทางนี้หน่อย
ถอยหลังมาถอยหลัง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 
เช็คซ้ายขวาให้เท่ากัน
อย่าเอียงอย่าเอียง
อ่ะเช็คก่อนครับ
เอาแค่สายตึงเอาแค่สายตึง
อยากไหมถอยหลังหน่อยถอยหลังหน่อย ช่างภาพพร้อม
พร้อมครับผม
กดดี้อย่าเอียงนะกดดี้ตัวอย่าเอียง
เนี่ยตอนนี้เอียง
โกดี้
ตรงนิดนึง
ขวาอยู่
อวดตัวละเอียดซ้ายหน่อยหนึ่ง เยอะเกินไม่ต้องเก่งนั่นแหละถูกต้อง
สตาร์ทมือไม่ติดเหรอ
ไปยัง
ตัวบิดแรงซ้ายนิดนึง
ไปเร่งเครื่องด้วยเร่งเครื่อง เป็นไงบ้างครับพี่น้อง
โอเคครับ
โอเคเยี่ยม